105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะคุณนิกรคะ
สวัสดีครับคุณดิงครับเชิญครับ
แหม่เห็นบอกว่าไปเพิ่งไปร่วมใช่ไหมคะคือสภาเขาก็มีจัดใช่ไหมคะแล้วก็มีหัวข้ออะไรกันบ้างนะคะเรื่องของการที่จะเตรียมการสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะคะ
คือ ทาง <coughs> สภาตอนนี้รอเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าเราภาคีของเราเนี่ยไปร่วมประชุมแล้วก็ขณะนี้จะมีการท่าน
ค่ะ
พิเชษนะครับ
ค่ะ
เชื้อเมืองพานนะครับท่านรองเนี่ยก็ไปประชุมร่วมกับภาคีนะครับแล้วก็ <coughs> มีการเสนอว่าจะตั้งเป็นคณะกรรมการใหญ่ขึ้นมาชุดหนึ่งโดยรัฐสภาคือจะเอากรรมาธิการทั้งฝ่ายวุฒิและก็สสนี่นะครับที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยถนนมารวมกันแล้วก็ทำเหมือนกับเป็น <coughs> แพ็คของ ทางอังกฤษรัฐบาลอังกฤษเนี่ยก็ร่วมกันระหว่างสองสภาเราก็จะทำบ้างเพราะว่าได้ผลมากนะครับก็กำลัง
ค่ะ
จะนำเสนอท่านประธานวันนอร์ในฐานะประธานรัฐสภาอยู่ตรงนั้นคงต้องว่ากันเป็นชุดแล้วก็เป็นระยะยาวเป็นเรื่องยาวเลยนะครับก็คือว่าจะดูแลกันทั้งปีทั้งกฎหมายทั้งงบประมาณทั้งอะไรแบบนี้นะครับในส่วนของสภาก็ตรงนั้นก็ไว้ก่อนแต่ตอนนี้ กำลังเข้าสู่ระยะของ7 วันจริงๆ เขาใช้คำว่า7วันระวังอันตรายบ้างแต่7วันอันตรายนี่พวกผมคิดขึ้นมาเมื่อ ปี46นี่ก็66
ค่ะ
20 ปีแล้วว่ามันเป็นช่วงอันตรายจริงๆแล้วก็ปีนี้จะอันตรายมากๆด้วยนะครับคุณดิ่งครับ
โอ้ ค่ะ
ก็ ที่คุณดิ่งนำเสนอมาชัดแล้วก็คือว่า ต <coughs> อนนี้คนเดินทางออกประเด็นที่น่าห่วงของปีนี้นะครับ
ค่ะ
ระยะเวลาของวันหยุดเนี่ยมันขยับ จุดแรกก็คือว่า
อืม
เมื่อวานนี้ก็คือวันที่25นี่นะครับคนเริ่มเดินทางออกแล้วนะครับแล้วก็วันที่26ทีนี้ตัวเลขการเสียชีวิตนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกติในช่วงแรกเนี่ยนี่ก่อน การนับ7วันอันตรายเนี่ยเขาจะไปนับ
อ๋อ ค่ะ
วันที่29ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
วันเฉพาะคืนวันที่25 24ชั่วโมงเนี่ย56ศพแล้ว นะครับแล้วก็วันที่ 26ก็คือว่าเสร็จสิ้นเมื่อเช้านี้นะครับ
โอ้ ค่ะ
จบเมื่อคืนเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ วันนี้27แล้วใช่ไหม53 รายที่เสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ อืม
แสดงว่ามันจะมีการเริ่มก่อนเวลานี่เยอะตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงเพราะว่ามันกระจายออกทีนี้ไม่ใช่ว่าช่วงเริ่ม29เราจะไปนับ29แล้วเราไม่นับจำนวนคนเสียชีวิต26
ร้อยกว่าละ อืม
27 28เหรอ นะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นมันเป็นแรงเฉื่อยที่ว่าคนเริ่มเดินทางออกไอ้แพทเทิร์นของการเดินทางนี่จะเป็นแบบนี้ทีนี้ที่น่าห่วงมากๆเลยปีนี้ผมห่วงมากนะครับว่าระยะเวลาคือถ้าคนไม่รู้พวกเราติดตามมา20
อืม ค่ะ
ปีแล้วเรารู้ว่า ตรงไหนมันจะมีผลทำให้เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะครับคือประเด็นวันหยุดการเปิดงานวันแรกนี่จะเป็นประเด็นมาก วันออก
ค่ะ
ก่อนเนี่ยก็จะเป็นประเด็นวันกลับนี่ก็จะเป็นประเด็นปีนี้
ค่ะ
เราเริ่มทำงานวันที่2ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ลอง imagine ดูที่ว่า ลักษณะของการฉลองเนี่ยไปก่อนขับรถไปนะครับไปบ้าน ตามภูมิภาคต่างๆแล้วก็ฉลองใช่ไหมฉลองคือ 3 1 1นะครับเพราะ1ก็จะคือวันที่1ก็คือปีใหม่ก็ยังฉลองอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ฉลองอยู่
แล้วก็
ค่ะ
กลับวันนั้นเลยเพื่อมาทำงาน
สองก็ กลับละ
วันที่2 แล้วคุณยิงลองคิดดูว่าจะมีการเร่งรัดในการเข้ามาการทำความเร็วมันจะปรากฏแม้ว่าเราจะอ้างว่าอย่างสายมิตรภาพเนี่ยมันเร็วไม่ได้เพราะรถมันติดเหลือเกินก็ใช่แต่พอหลุดแล้วเนี่ยมันจะเร็วเป็น2เท่าถูกไหมครับ
อืมค่ะค่ะ อ่า
การขับแต่เรื่องที่น่าห่วงมากในปีนี้ก็คือว่าความอ่อนเพลียนะครับเราฉลองกันมา
ค่ะ ค่ะ
31ถึง1และฉลองวันที่1 ไม่ได้พักเลย
ค่ะ
พอวันที่ 1ก็ตีรถมาวันที่1เพื่อมาให้ทันทำงานวันที่2ลองคิดดูว่าการสมมติว่าคนไม่ดื่มนะครับถ้าคนดื่มนั้นดื่มค้างเลยเมาค้างมาเลยแต่ถ้าไม่ดื่มก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้นอนเนี่ยพอไม่ได้นอนแล้ว อาการของการ เหนื่อยล้าเนี่ยจะทำให้เกิดการหลับในนะครับพอเกิดการหลับในอุบัติเหตุจากการหลับในเนี่ยที่หมอ
ค่ะ
มนูญพยายามเร่งรัดมาเท่าๆกับผมเริ่มมาทำงานมา20 ปีแล้วหมอมนูญ
ค่ะ อืมอืม
ของโรงพยาบาลอันนี้ครับ
ดื่มไม่ขับอืมอืม
ที่ทำเรื่องนี้นะครับก็
ค่ะ
ท่านเป็นห่วงคือประเด็นการเหนื่อยล้าเวลาชนกันเนี่ยแล้วถนนเมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นถนนแบบสี่เลนที่มีเกาะกลางด้วย เกาะกลางแบบ
ค่ะ
ที่ปลอดภัยคือเป็นหลุมลงไปของเราเนี่ยจะเป็นสี่เลนเทียมก็คือตีเส้นนะครับแล้วมีขีดทำเป็นเลน ทำเป็นเกาะกลางที่เรียกว่าสี่เลนเทียมความเร็วสมมุติว่าง่วงต่อง่วงเนี่ยมันจะมาบวกกันที่ความเร็ว200อ่ะ120 120ประสานกันได้ง่ายมากแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อุบัติเหตุจะแรงนะครับแล้วก็เสียสูญเสียเยอะตรงนี้จะเป็นประเด็นมากในการเปิดงานวันที่2ขึ้นมาโดยตรงนี้ไม่มีใครได้คิดหรอกแต่ถ้าเราอยู่กับงานเนี้ยเราจะแบบเสียวสันหลังวาบเลยว่าการกำหนดแบบนี้มันจะมีปัญหาเยอะนะครับจากการที่ว่าประชาชนไม่ได้พักเลยนะครับรีบมาทำงานเลยอะไรแบบนี้นะมันจะเป็นเรื่องที่น่าห่วงของปีนี้ครับอีกเรื่องนึงก็เดี๋ยวเราพูดตอนหลังก็ได้เรื่อง ที่เปิดถึงตี 4ก็เป็นอีกเรื่องที่จะเป็นประเด็นครับ
อ่า กำลังจะถามเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวมาเรื่องของความปลอดภัยคือทุกปีเนี่ยเราจะมียอดผู้เสียชีวิตทั้งปีใหม่กับสงกรานต์เนี่ย300คือ ถึงแม้ว่าจะวางแผนกันยังไงตัวเลขมันไม่ได้ขยับลงอย่างคุณนิกรบอกว่าผมผลักดันเรื่อง7วันตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นระวังอันตรายแล้วนะแต่ก่อนเราเรียก7วันอันตรายเนี่ย20 ปีผ่านไปคุณนิกรเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเวลาที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยต่างชาติสู่ต่างชาติก็จะบอกว่าเมืองไทยมียอดผู้เสียชีวิตทางถนนติดอันดับต้นๆตลอดเลยนะคะทีนี้จะปรับแผนยังไงนอกเหนือจากว่าคนขับเองเนี่ยอาจจะหลับในก็มีอีกว่าทำรอบกันเราจะได้ยินอุบัติเหตุที่เป็นรถบัสรถทัวร์แล้วก็มีคนที่เจ็บหรือว่าเสียชีวิตมากๆเนี่ย จะแก้ยังไงคะเรื่องของการทำรอบวิ่งส่งกันแล้วก็คนขับไม่ได้หลับไม่ได้นอนพักผ่อนเพียงพอโดยเฉพาะบรรดารถร่วมต่างๆ
คือ <coughs> ประเด็นเรื่อง ไอ้เขาเรียกควงนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ไอ้อย่างผมได้แก้ไปหลายสิบปีแล้วเรื่องรถบัสเรื่องอะไรก็คือว่าเรารถ30เข้ามานะครับเสริมนะครับก็ทำให้มีรถมากเพียงพอนะครับก็ไม่มีปัญหาคือรถ30คือรถไม่ประจำทางแต่ให้อนุญาตให้มาวิ่งได้ทำไปตั้งแต่ปี46เป็นต้นมานะครับรถพอ
อืม ค่ะ
รถใหญ่นี่ไม่ห่วงแล้วอีกอย่างเราก็กำหนดว่ารถไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยต้องคนขับต้องพักพอนะครับถ้าเป็นระยะทางไกลเนี่ยต้องสลับกันขับนะครับไม่ขับผู้คนเดียวเพราะว่า
มีสองคน ค่ะ
มันมีป้องกันการเหนื่อยล้าอยู่นะครับการตรวจสอบของแอลกอฮอล์เป็นศูนย์นี่ก็ทำกัน
ค่ะ
เรื่องการควงเนี่ยก็คือจะมีปัญหากับรถตู้นะครับ
อืม
รถตู้โดยสารแต่รถตู้ปัจจุบันนี้ <coughs> นโยบายที่เราพยายามแก้ไขโดยรถตู้ระหว่างจังหวัดเนี่ยให้ใช้รถมินิบัสแทนเนี่ยก็จะช่วยได้เพราะว่าแต่ว่ามันก็อีกอะระยะเวลาอย่างรถใหญ่นี่นะครับรถใหญ่เองเนี่ยมันจะมีรถมาแทนคือรถ30แต่รถตู้หรือรถมินิบัสเนี่ยมันจะมีรถไม่มากเวลาคนเนี่ยมากขึ้นในการเดินทางช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลยาวหยุดยาวเนี่ย รถขนาดเล็กเนี่ยจะไม่พอเพราะฉะนั้นปัญหาที่คุณลิงพูดถึงการควงการ ขับไปกลับมาขับไปไม่ได้นอนเลยเนี่ยมีนะครับแต่ต้องให้กรมขนส่งทางบกเนี่ยได้ดูอย่างใกล้ชิดมากมันลำบากจะให้รถตู้30เข้ามาก็อาจจะช่วยได้นะครับรถตู้30ก็คือมันต้องทำเหมือนกันนะก็คือถ้ารถตู้ประจำทางที่มีอยู่ประจำนะครับ ก็ให้รถตู้30เหมือนเอารถ30มาแทนรถบัส30รถขนาดใหญ่แล้วช่วยกำกับดูแลเพราะมัน รถมันเล็กมันจะ ลอดหูลอดตาได้เยอะก็จะช่วยได้นะครับการควงก็จะไม่มีนะครับแต่ปีนี้อย่างที่บอกแล้วเนี่ยไอ้ลักษณะของการเร่งรัดในช่วงปลายเนี่ยปีนี้ห่วง
อืม
ประชาชนที่ เดินทางเป็นรถปกติมากกว่าเพราะทางกรมขนส่งทางบกเนี่ยผมบอกมานานแล้วแต่ว่าที่เขาทำงานกันเนี่ยก็ จะเป็นเห็นว่าไม่ค่อยมีปัญหาในรถสาธารณะเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตน้อยสูญเสียน้อยแต่ว่าระยะปลายเนี่ยจะเป็นรถบัสนะครับรถบัสที่
ค่ะ
มีเหตุการณ์หลายหลายศพหลายรายเยอะมาก14ศพอะไรพวกนี้จะมี
ค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตตอนหลังทีนี้ผมจะชี้ประเด็นนิดหนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นเรื่องการเกิดเหตุนี่นะครับของช่วงที่วันหยุดที่เป็นวันที่2เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันมีประเด็นมากเมื่อปี62เนี่ย ตัวเลขปิดวันที่2เหมือนกันผมย้ำประเด็นเปิดงานวันที่2นะครับถึงกลับวันที่1เนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตตั้ง91ศพแล้ว ในปี 62
อืมร้อยอืมค่ะ
พอลงวันที่ 2นี่จะมีปัญหาเลยก็คือว่า
ค่ะ
พอทำงานวันที่2เนี่ยมันมีปัญหาต้นเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ขอเตือนให้มีความระมัดระวังกันเป็นอย่างยิ่งคือเตือนประชาชนก่อนว่า ไม่ว่ายังไงก็ต้องพักนะ อย่ามาเร่งรัดคือรีบมาทำงานแล้วมัน
ค่ะ
เราไม่อยู่แล้วงานมันจะไปยังไงถ้าห่วงงานมากเกินไปต้องรีบกลับหรือต้องพักให้ได้ไม่งั้นเนี่ยรีบมาห่วงงานเปิดทันวันที่2แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันงานยังอยู่แต่เราไม่อยู่แล้วเนี่ย มันมีเรื่องอันตรายมากปีย้ำไว้อีกครั้งเมื่อปี62นี่นะครับ
อืม <chuckles>
เปิดงานวันที่2เหมือนกันเสียชีวิตไป91เกือบ100เนี่ย
ค่ะ อืมอืมอ๋อก็มีสถิติอยู่
ตรงนี้เป็นประเด็นเลยเมื่อ ผมเตือนเป็นเอาจริงเอาจังเลยเรื่องนี้ครับ
ค่ะอ่ะพอเวลาน้อยเดี๋ยวถามเรื่องของตีสี่คือทุกคนอาจจะรู้ว่าตั้งแต่เป็นพนักงานแล้วก็จะมีปาร์ตี้ปีใหม่แล้วปีนี้ฉลองกันได้ตีสี่พอปาร์ตี้ปีใหม่เสร็จ28 29ก็เริ่มที่จะออกเดินทางไปแล้วก็ไปกลุ่มไปกำกันแล้วคืนข้ามปีให้ได้เปิดได้ถึง6 โมงเช้าอีก มองจุดนี้ยังไงบ้างคะคุณนิกร
มองด้วยความเป็นห่วงสิครับเพราะว่าประเด็นที่ว่า หนึ่งเนี่ยเราวงเอาไว้เนี่ยว่าเป็นจังหวัดไม่ได้ทั่วไปนะแต่ว่าประชาชนคนไทยเนี่ยพอเราเปิด
ค่ะ
ขึ้นมาแบบนี้แล้วมันจะความรู้สึกเหมือนเปิดหมดทั่วประเทศแหละไม่มีเว้นพื้นที่หรอกนะครับ
ค่ะ อืม
มันจะมีความมันมีปัญหาในเรื่องการกำกับให้เป็นไปตามนโยบายผมห่วงตรงนี้มากในความ <coughs> ทำอะไรได้ตามใจคือไทยแท้เนี่ยก็คือเราสบายๆกันนะครับ สนุก กันเต็มที่เพราะฉะนั้น <coughs> การเปิดยาวเนี่ย <coughs> ในพื้นที่ที่ไม่อนุญาตเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีขึ้นเต็มไปหมดเลยมากแน่ๆ
อืม
อีกอันหนึ่ง นโยบายหรือว่าแนวปฏิบัติหรือมาตรการที่จะบอกว่า ให้ร้านเนี่ยดูนะครับให้ดูแล้วก็ใครอยู่ในการมึนเมาเนี่ยให้ตรวจสอบแอลกอฮอล์เสียมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราอยู่ในเรื่องนี้ผมทำเรื่องนี้มายาวนานมากเลยผมรู้ว่าไอ้เครื่องเป่าแอลกอฮอล์นี่เครื่องเท่าไหร่มันไม่ใช่เครื่องละ5
ค่ะ
บาท10 บาทใช่ไหม
อ๋อ
ที่มาเป็นต้นทุนเพิ่มเครื่องนึงไม่รู้กี่หมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกร้านจะมีเหรอนั่นหมายถึงว่าถ้าจะปฏิบัติตามเนี่ยมันจะขาดแคลนเครื่องมืออันที่สองเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับถ้าหากว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มีคนไปดื่มแล้วก็เราเห็นว่าเมาแล้วก็เราจะไปไล่ลูกค้าเหรอ
โอ้ โอ้ใครจะอืมค่ะ
ก็คือว่า มันจะไปบอกว่าเรา ผม
กลับเถอะ
จะยึดรถคุณไว้ก่อนแม่คุณกลับยังไงเรามีรถไปส่งเขาแล้วเหรอ
อืม
ถ้าเรายึดรถไว้อะแล้วก็มันจะกลายเป็นการไล่ลูกค้า forever เลยแบบไล่ลูกค้าไปตลอดเวลาแบบก็แล้วไม่มีใครมาที่ร้านมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นจริงได้ไหมในการปฏิบัติผมว่าไม่จริงเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นไม่ได้ลักษณะแบบนี้มันเป็นอย่างเหมือนญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือว่ามันเป็นการกำหนดมาแต่ของเรามาเร่งรัดเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเราต้องการรายได้จากธุรกิจตรงนี้เราต้องการแต่ว่าเราจะแลกโดยการสูญเสียชีวิตผู้คนไปเหรอ
ค่ะ
มันต้องดูกันดีๆเหมือนกันแล้วต้องกำกับดูแลกันเป็นอย่างมากเลยผมเป็นห่วงเรื่องนี้มากพอสมควรเลยแหละพูดถึงว่ารู้ว่าเป็นความปรารถนาดีของรัฐนะแต่ว่าผมเนี่ยต้องพูดว่า
อืม ค่ะ
ผมก็ต้องดูผมดูแลเรื่องนี้มายาวนานมากผมก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นห่วงได้เหมือนกันก็ทักกันไว้ตรงนี้ทักแบบโอจริงเอาจังนะว่า ช่วยกันดูเถอะแล้วก็เลยฝากคนที่จะต้องฝากเนี่ยซึ่งไม่ใช่รัฐเนี่ยก็คือว่าฝากประชาชนไว้นั่นแหละว่าช่วยกันพิจารณาตัวเองด้วยกันแล้วกันว่า แม้ว่าเขาจะอนุญาตแล้วจริงๆเนี่ยแต่ว่าเราควรจะทำอย่างนั้นไหมนะครับเราควรจะดูแลตัวเองไหมเพราะมันสุ่มเสี่ยงมากทั้ง
ค่ะ
คือนอกจากเรื่องดื่มแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องดื่มหรอกตีสี่ใครก็ง่วง เราจะกลับแบบตามหลังพระมาตามหลังพระบิณฑบาตเหรอ
เออ ค่ะ
มันคงไม่ใช่หรอกนะครับก็คิด
ตาสว่างค่ะ ค่ะยันว่างค่ะคุณนิกรหนึ่งนาทีสั้นๆขอให้อวยพรหรือว่าเตือนสติก็ได้นะคะจะได้มีชีวิตข้ามปีกันนะคะ
คือ สองอย่างมันอยู่กับด้านกันการให้มีความสุขก็อยากให้ทุกคนสมปรารถนาอย่างที่ทุกคนหวังนะก็ตามที่ตัวเองหวังเพราะว่าความปรารถนาของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันก็เอาเป็นว่าไม่ว่าพี่น้องประชาชนคนไหนคาดหวังในสิ่งอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองหวังทุกอย่างกันแล้วกันในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับเศรษฐกิจก็เริ่มดีส่วนที่จะฝากไว้ให้ช่วยระมัดระวังก็คือระมัดระวังตัวเองกันเพราะว่าไอ้ช่วงปีใหม่เนี่ยมันเป็นช่วงสั้นหรอกช่วงระยะเวลาพวกนี้อย่าใช้ช่วงเวลาที่สั้นนี้มาทำลายแบบเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะพิการหรือจะอะไรพวกนี้แล้วเรายังมีครอบครัวมีคนอื่นที่เป็นห่วงเป็นใยเราอยู่ก็ช่วยกันดูแลตัวเองกันอย่างเต็มกำลังความสามารถไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเองหรอกครับก็อยากจะฝากไว้ครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณนิกรค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับ
FM 105 Smile Thailand